สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดียามเย็นวันนี้นะครับ วันนี้น้องมีนะครับ อ่ารุ่นนาคปกนะครับเก้ารอบรุ่นแรกนะครับ ของปู่คีบในวาระเก้ารอบมาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะฮะมีพี่ๆนะฮะที่นะครับขอเข้ามานะครับว่าหามาให้หน่อยนะครับ วันนี้นะครับน้องจับคู่มาให้เลยนะครับ น้องจับคู่มาให้เลยนะพี่นะไม่ได้แยกองค์นะ น้องจับคู่มาให้แบ่งปันพี่น้องคู่ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ คู่ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่นะสามารถเลือกชมได้เลยนะครับพี่นะว่าเราชอบรายการไหนนะครับนะฮะคู่ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็มีเดี่ยวผมมีเดี่ยวมาประมาณสามองค์นะครับก็ถือว่าเป็นอาการที่แบบ อ่าเป็นอาการชุบชุบนะฮะชุบเงินชุบทองแล้วก็สามกษัตริย์เนี่ยผมขอมาเดี่ยวให้พี่น้องได้รับชมกันก่อนแล้วกันนะครับมาฮะมาที่รายการแรกเลยครับ รายการแรกนะครับนะเป็นรายการเดี่ยวนะพี่นะค่อนข้างสวยเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะตัดก่อนนะฮะตัดให้พี่น้องได้รับชมเลย นะฮะสักครู่นะครับ นี่ฮะ รายการนี้นะครับนะหลวงปู่คีบนะฮะในวาระเก้ารอบนะครับเป็น อ่าเนื้อสามกษัตริย์เงินทองนาคนะครับเนี่ย นาคปกนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้าสิบเก้านะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้าสิบเก้าพี่ นะรายการนี้น้องขอที่สามร้อยบาทนะครับนะได้มาแค่องค์เดียวนะสามกษัตริย์ได้มาแค่องค์เดียวนะครับสามร้อยนะครับนะน้องขอที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่หนึ่ง ต่อมารายการที่สองครับรายการที่สองเป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับนะฮะรายการที่สองเป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับนี่ฮะ สวยๆเลยพี่นะเป็นกระไหลเงินลงยาแดงนะครับและก็ลงยาอ่านาคปกนะครับแบบเต็มสูบเลยนะครับ นี่ฮะลงยาแดงแพงเสมอครับ นี่ฮะ รายการนี้แบ่งปันพี่น้องเพียงแค่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับแบ่งปันพี่น้องเพียงแค่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์นี้นะฮะ เลขคุณเบอร์สามสิบสี่นะครับสามสิบสี่นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะ อันนี้ได้เดี่ยวนะไม่สามารถแยกได้นะพี่นะ นี่ฮะกำไรน้อยพี่กำไรน้อยก็อยากมาจัดอ่าเป็นช่วงโปรโมชั่นให้พี่พี่ๆนะบูชากันต่อมาครับรายการนี้เป็นลงยาม่วงนะฮะลงยาหน้าปกรายการนี้เลขคุณเบอร์หนึ่งหนึ่งครับเลขเบิ้ลด้วยครับนะเป็นรายการอ่าชุบเงินนะครับนะชุบเงินนี่ฮะสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะ สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่นี่ฮะ นี่ฮะนะรายการเดียวก็มีมาสามองค์นะวันนี้เดี๋ยวต้องไปเป็นรายการจับคู่นะฮะ จับคู่วันนี้น้องต้องอ่าผมต้องขอจับให้พี่ๆเลยนะครับจับมาให้พี่ๆคู่คู่เป็นคู่เลยนะครับเพื่ออ่าจะได้อ่าเท่าเทียมกันนะจะได้เท่าเทียมกันว่า อ่าแบ่งเป็นคู่ให้เลยนะครับวันนี้ก็เป็นอ่าคู่ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับคู่ละสามร้อยสิบบาทครับเพราะรุ่นนี้ก็นะกำลังแรงกำลังเคี่ยวเลยพี่นะเพราะเป็นอ่าวาระเก้ารอบครับนะจะมีสักครั้งหนึ่งพี่ในวาระเก้ารอบแล้วก็นะครับนะราคาจองเหรียญนี่ก็เกินอ่าร้อยกว่าสองร้อยแล้วพี่นะครับแต่วันนี้ผมมาให้จับคู่เพียงสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะฮะเดี๋ยวมาคู่แรกเลยนะอันนี้เป็นคู่แรกนะคู่ที่หนึ่งนะครับ คู่ที่หนึ่งครับนี่มาเป็นรายการนี้เดี๋ยวผมแกะให้ดูทีละองค์นะครับ นะฮะคู่ที่หนึ่งนะครับ นี่ฮะ คู่ที่หนึ่งครับรายการนี้เป็นเนื้อ อันปาก้าหน้ากากปอกลูกปืนใจห่วงเจาะห่วงต่อเก้ารอบลงยาชมพูฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลขหกนะฮะ นี่ฮะคู่ที่หนึ่งนะครับนะฮะ ผมแกะให้ดูเป็นคู่นะครับต้องเนาะต้องแบ่งแบ่งกันนะพี่เนาะ นี่ฮะ เนื้อทองแดงเถื่อนเจาะห่วงใส่ห่วงนะต่อโคสารารอบนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเก้าสิบสี่นะครับนี่อันนี้คู่แรกนะเดี๋ยวผมให้ดูกันนี่ฮะ คู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งนะฮะ นี่ฮะคู่ที่หนึ่งนะครับนะต่อไปคู่ที่สองครับ คู่ที่สองครับนี่มาฮะ นี่โอ้โห อาการนี้ก่อนอาการคู่ที่สอง คู่ที่สองนะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนโบราณปิดทองนาคปกหลังอุดมวลสารครับโอ้โห นี่ฮะ ปิดทองด้านหน้าพี่นะเลขโค้ดเบอร์สองสี่นะหุ้มทองนี่นะฮะ หุ้มทองคำเนี่ย เนี่ยปิดทองให้ด้วยนะครับปิดทองเลขโค้ดเบอร์สองสี่นี่ครับ นี่คู่ที่สองนะครับ คู่ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรับสองคู่ขึ้นไปนะผมคิดเพียงคู่ละสามร้อยนะครับถ้ารับสองคู่ขึ้นไปผมคิดคู่ละสามร้อยนะพี่ นะครับนี่ นี่ฮะคู่ที่สองนะครับเลขโค้ดเบอร์สามสองพี่รายการนี้ฮะ นี่ฮะอันนี้คู่ที่สองนะครับนะแคปได้เลยนะครับคู่ที่สอง ต่อมาคู่ที่สามครับนี่ฮะคู่ที่สามเดี๋ยวผมตัดก่อน นี่ฮะคู่ที่สามนะครับ คู่ที่สามครับรายการนี้นะครับเดี๋ยวมาชมรายการนี้ก่อน คู่ที่สามครับรายการนี้เนื้อทองแดงผิวลุ้งหน้ากากชุ่มเงินลงยาฟ้าลงยาเครื่องทรงหน้าปกจีวรฮะ นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์เจ็ดสิบแปดครับ เลขโค้ดเบอร์เจ็ดสิบแปดนะครับนะ และอีกองค์หนึ่งครับนะคู่ที่สามนะพี่นะรายการนี้นะครับ เป็นเนื้อผ่านไถโบราณนะครับเนื้อผ่านไถโบราณพี่ หน้าคมๆเลยพี่นะฮะหน้าคมๆเลยครับ นี่ฮะ ดูฮะ ความสวยพี่ไม่เป็นรองใครแน่นอนรุ่นนี้พี่นะครับเลขค้นเบอร์สี่สิบสาม นี่ฮะ ต่อกรรมการครับเนี่ยเนื้อพันไถต่อพิเศษ นี่ฮะรายการนี้พิเศษด้วยเห็นไหมพี่นะครับนี่ นี่ฮะคู่ที่สามนะครับ สวยๆเลยพี่แคปได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นคู่ที่สี่นะครับ คู่ละสามร้อยห้าสิบบาทพี่กำไรนิดเดียวนะฮะ แทบจะไม่ได้เลยนะครับ <laughs> แต่ก็แบ่งปันพี่น้องยามเย็นเนาะยามเย็นนะเลิกงานมาชมพระที่สวยกันนะครับ รายการนี้นะครับนะคู่ที่สี่นะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะฮะ นะฮะเนื้อทองแดงรมดำ กับ ชุบทองโบราณลงยาพื้นไล่สีโอ้โห ทีเด็ดนะฮะแค่ชุบทองนี่ก็ท่วมแล้วพี่นะครับ นี่ฮะโอ้โหความสวยไม่แพ้กันเลยครับเลขค้นเบอร์ห้าสิบสามกับเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งเลขเบิ้ลเลขสวยฮะ นี่ฮะลองเลือกดูพี่นี้คู่ที่สี่นะครับนะงามๆนะครับ ต่อไปคู่ที่ห้าครับ คู่ที่ห้านะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนหน้ากากชุบเงินกับเนื้อทองแดงเจาะห่วงไม่ใส่ปีกนะฮะ นี่ฮะ นะครับลองเลือกชมดูพี่นะสวยทุกองค์ไม่ต้องห่วงนะฮะ สวยทุกองค์นะครับ ต้องจับคู่ให้พี่เนาะนี่ โอ้โหนะฮะ ลองเลือกชมดูพี่อันนี้คู่ที่ห้านะครับ คู่ที่ห้านะครับพี่นะ ยังสวยครับนี่คู่ที่ห้าเลยพี่ นี่ฮะ คู่ที่ห้าเลยครับ ต่อมาครับคู่ที่หกครับพี่ชาย คู่ที่หกนี่ฮะเป็นสององค์นี้ฮะ คู่ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ คู่ละสามร้อยห้าสิบบาทยกสองคู่ขึ้นไปคู่ละสามร้อยนะครับ นี่ฮะองค์นี้ครับรายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับเลขค้นเบอร์เก้าหนึ่งหน้ากากสามกษัตริย์ลงยาแดง ส่วนรายการนี้ครับเป็นเนื้อสตะทำสีเลขค้นเบอร์สิบห้านะครับเลขค้นเบอร์สิบห้าครับพี่ นะฮะเลขค้นเบอร์สิบห้านะครับนี่ฮะ ลงยาชมพูลงยานาคปกครับนี่ลงยาจีวรนี่ฮะ รายการนี้นะครับคู่ที่หกนะครับ นะฮะคู่ที่หกนะครับรายการนี้นะครับ ต่อมาคู่ที่เจ็ดครับพี่ชายคู่ที่เจ็ดนะครับต่อมาคู่ที่เจ็ดนะครับ นะฮะคู่ที่เจ็ดนะครับ คู่ที่เจ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อธงชาตินะฮะเป็นเนื้อมหาชนวนลงยาธงชาติเลขค้นเบอร์หกสิบสามลงยานาคปกด้วยฮะลงยานาคปกลงยาธงชาติส่วนรายการนี้ครับเป็นเนื้อทองแดงครับนะเลขค้นเบอร์สี่สิบสามครับลงยาไล่สีราชาวดีพี่นะลงยานาคปกนี่ฮะรายการนี้นะครับนะคู่ที่เจ็ดนะครับ คู่ที่เจ็ดนะครับพี่รายการนี้ฮะสวยๆเลยพี่ลงยาเต็มระบบมากนะครับ ต่อมาครับคู่สุดท้ายครับคู่ที่แปดครับพี่ คู่สุดท้ายครับคู่ที่แปดครับพี่นะครับ นี่ฮะสวยๆพี่นะต้องจัดนะครับต้องจัด นะครับคู่ที่แปดครับ รายการนี้ครับเป็นเนื้อสัตตะทำสีเลข code number หมายเลขตัวเดียวหลักเดียวครับหมายเลขหกลงยาม่วงหน้ากากชุบเงินลงอ่าลงยานาคปกครับส่วนรายการนี้ครับเป็นเนื้อทองแดงเลข code number สี่สิบสามครับลงยาแดงครับ นี่ครับคู่ที่แปดนะครับ นี่ฮะ คู่ที่แปดนะครับคู่สุดท้ายครับนี่นะฮะสวยๆเลย นะครับนี่ วันนี้ก็มีทั้งหมดนะครับนับแปดคู่กับเดี่ยวอีกสามนะครับนะถ้าพี่ลองเลือกชมดูนะหากชอบใจกันไหนก็สามารถปิดเข้ามาได้นะครับ นะสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยนะพี่นะขอบคุณมากๆนะครับพี่นะฮะ